น้องเกลออกกำลังกายจริงจังในคลิปโฟกัสเสียงแม่ชมกับพ่อน็อตที่เห็นน้องเกลลูกสาวตัวน้อยของแม่ชมกับพ่อน็อตกินเก่งแบบนี้แต่รับรองได้เลยค่ะว่าไม่มีอ้วนแน่นอนเพราะน้องเกลนั้นมาสายรักสุขภาพเดินตามแม่ชมกับพี่ชายเข้าคอร์สออกกำลังกายเหมือนกันและบอกเลยค่ะว่าไม่ได้มาเล่นๆนะจ๊ะเมื่อได้เห็นคลิปล่าสุดที่แม่ชมได้โพสต์คลิปน่ารักของน้องเกลลงสตอรี่ไอจีที่นั่งออกกำลังกายอย่างจริงจังโยกตัวไปมาเห็นแล้วก็อดยิ้มตามไม่ได้จริงๆค่ะแล้วก็มีพี่ชายสายฟ้าพายุนั่งเล่นอยู่ข้างๆด้วยพี่ชายน้องสาวก็คือน่ารักกันจริงๆและงานนี้ก็อดโฟกัสที่เสียงของแม่ชมกับพ่อน็อตไม่ได้จริงๆค่ะเพราะว่าตอนที่แม่ชมบอกให้พี่พายุระวังสายออกกำลังกายจะไปโดนน้องเกลพูดหลายครั้งแต่ไม่หยุดแต่พอเจอพ่อน็อตเอ่ยปากคำเดียวถึงกับหยุดทันทีงานนี้รู้เลยค่ะว่าบ้านนี้ใครดุกว่ากัน
เดี๋ยวออกกำลังออกกำลังออกกำลัง
ไม่เอายุ เดี๋ยวมันกระเด็นโดนน้อง เดี๋ยวมันเด้งไปโดนน้องปล่อยครับ อันนั้นอะ ยุครับปล่อยลูก
ยูเดี๋ยวโดนน้อง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ